สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมคุณได้มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ ZeeSky Channel นะครับผม วันนี้นะครับก็จะมาทำเอ่อ จะมาสอน ให้ชุดเกราะมันใส่แบบอัตโนมัติอะเออแบบเรารีบๆอะเออกำลังจะเดินออกจากบ้านแล้วก็เออ ต้องพุ่งไปเลยอะแบบเดินออกไปเลยแบบไม่ไม่ขี้เกียจใส่ชุดเกราะอะนะฮะก็ ก็ เออไปดูกันเลย นะ ก็อย่างแรกครับให้คุณวาง ไอ้บล็อกเนี่ยไม่ใช่บล็อกมันคือ ไอ้ปืนเล็กเนี่ยนะฮะ นะวางไว้ตามที่คุณต้องการนะ แล้วก็ให้วางอ่าไม่ใช่ให้วางให้ใส่ชุดเกราะของคุณเข้าไปเลยนะฮะ นะก็แบบนี้นะฮะ แบบนี้นะฮะ อันที่สามก็กางเกงอันที่สี่ก็รองเท้านะฮะแล้วก็ อีกอันหนึ่งนะครับก็ให้วาง ไอ้ที่เหยียบเนี่ยนะฮะก็วางไว้ แบบนี้นะฮะก็ สมมุติคุณจะเดินออกบ้านเนี่ยนี่คือประตูบ้านนะเนี่ยสมมติตรงนี้คือประตูบ้าน เรากำลังกันเราเออเอาไหมเรากำลังจะเดินออกจากบ้านอะเฮ้อทำไงดีอะ เรารีบจังเลยอะเดี๋ยวแบบ เนี่ย อ่านะฮะก็ แบบนี้นะฮะก็เรารีบอะเราต้องเดินอะ เดินไปอะ เออเดินเหยียบมันไปเลยอ้อนะฮะก็ ประมาณแบบนี้เลยนะฮะก็มันจะใส่ชุดเกราะให้เลยนะครับผมก็ <coughs> นะคุณจะเอา อย่างอื่นใส่ก็ได้นะฮะนะ สิ่งที่คุณต้องการอะใส่เข้าไปเลยนะฮะก็ ประมาณนี้ครับกับการใส่ชุดเกราะอัตโนมัตินะฮะก็ มีอะไรมากมายอะไรนะครับผมก็ประมาณนี้ นะฮะก็ อ่านะฮะก็ใครชอบคลิปนี้ ก็กดไลค์ subscribe นะครับ นี่ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ subscribe ด้วยล่ะ บ๊ายบายยูฮู